สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิจ้านิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของวันศุกร์วันที่เก้าเดือนห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า หามาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเราจะสวัสดีทาง เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะจ้าสำหรับนิเคอิมื้อนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์เนาะ สำหรับผล นิเคอิวันที่แปดจ้าวันพฤหัส รอบเช้าเลขเด่นเจ็ดกับหก สำหรับผลของรอบเช้าจ้าสามหนึ่งห้าล่างสี่เก้า สำหรับแนวทางของเราถือว่าพลาดไปเนาะตัวประกบคู่ มีเจ็ดเก้าหกเก้าล่างเข้ามาสี่เก้าจ้า สำหรับรอบบ่ายสามกับสอง ผลจ้า รอบบ่ายแปดหกสามล่างเก้าเจ็ด สำหรับบนรอบบ่ายหกสามเข่าตัวกลับสามหกจะเน้นพี่ตัวเนาะเน้นสามแปดกับสามเก้ามาสามหกโอ้โหเน้นพี่ตัวสำหรับรอบบ่ายได้ตัวกลับจ้ะสามหกคู่เด่นเลยเด้อนี่ สำหรับหกสามอยู่รอบเช้าตรงๆตัวเน้นเนาะ รอบบ่ายได้ตัวกลับแต่บ่ได้เน้นรอบบ่ายโอ้โหเน้นพี่ตัวเด่นสามรุ่นสามของเฮามาจ้า สำหรับแนวทาง นิเคอิของวันที่แปดแนวทางของเฮามารอบบ่ายเนาะหกสามจ้าหกสามสามหกสำหรับเก่านี่เสายันบ่ายเลยเนาะรอบเช้า ล่างสี่เก้ารอบบ่ายเก้าเจ็ด เก้าเดินดีจะช่วงนี้ สำหรับวันที่ เก้ามื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจากกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่สีปังหรือบ่อันนี้กะรอลุ้นเนาะจะได้การรับชมไว้เป็นแนวทางจะมีตัวหมักตัวชอบคอยตามเนาะจะบ่มีตัวหมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จ้ะ แนวทางมีเขามีรุดเนาะจ้ะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะจ้ะ ลุ้นกันต่อจ้ะรอบเช้ามื้อนี้เด่นรอบเช้ากับรอบบ่ายมื้อนี้ชนนะเนี่ย หนึ่งซน รอบเช้าหนึ่ง ศูนย์ วิ่งลูดจะไซวิ่งไซลูดถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปลูดได้จ้า ตัวประกบคู่มื้อนี้เลขกระจายค่ะ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหาเมื่อวานนี่แหละมีแล้วเนาะ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดหรือว่าหนึ่งเก้า รอบเช้าเขาเอาหนึ่งเก้า สำหรับเด่นศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เก้ากับแปดโอ้โห ที่ ศูนย์แปดละกัน สำหรับรอบบ่ายจะเด่นสองและหนึ่งอ่าส่วน ถ้ามักเบิ้ลหนึ่งหนึ่งตามได้เด้อจ้า ห้าสอง หก สอง แปด เจ็ด สองเก้าละกัน หนึ่งรอบบ่ายหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด รอบบ่ายหนึ่งแปดรอบเช้าหนึ่งเก้า ตัวประกบคู่มื้อนี้เลขกระจาย ขอให้มาตัวเน้นตัวจอละค่ะเนาะสำหรับตัวเน้นจ้า รอบบ่ายหนึ่งเน้น หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สองห้า สองหก ศูนย์สาม ศูนย์แปด หนึ่งเก้า สำหรับหนึ่งเก้านี่มักอยู่รอบบ่ายแต่บ่ได้จับให้ หนึ่งสาม เรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของวันที่เก้าจะวันสุดท้ายแนวทางของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี้เลยเนาะอามักตัวได้ชอบตัวได้เปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละค่ะเราจะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเราจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆเนาะแต่ถ้ายังบ่ทันได้ติดตามอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จ้ะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า